สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ กุ้งบอกเลยว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะเรามีรถเข้าใหม่เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู รถสภาพใหม่ รถใหม่ปีใช้งานมาน้อยๆนะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ไปดูคลิปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่นนี้นะคะ รถรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนตาช้างนะคะ รถปี หกห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เราไปดูสภาพกันเลยจ้า รถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันค่ะ นี่เลยนะคะ ใบดันคือไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ลูกค้ารถยังมีสีติดอยู่เลยนะคะ รถปี หกห้า ดูสีคันล่าง สวยๆเลยค่ะ สีคันล่างสวยๆ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพยางนะคะ สภาพยางดอกยางยังสวยอยู่นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ แล้วก็สีล้อกระทะนะคะ สีเดิมจ้ะ นี่เลยสภาพยางนะคะ ตัวซีลล้อหน้านะคะ ยังไม่เคยถูกแกะเปลี่ยนนะคะ นี่เลยสภาพนะคะ กุ้งพาดูรีวิวนะคะ สีตัวรถนะคะ สีเดิมๆทุกจุดค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้ะ สีตัวรถนะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่นะจ๊ะลูกค้า นี่เลย รอยมาร์กยังมีอยู่นะจ๊ะ ตัวท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะแท้เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ รถสวยๆแบบนี้สภาพค่อนข้างสภาพป้ายแดงเลยจ้ะลูกค้า ดูสภาพยางนะคะ สีสันเดิมๆทุกจุดนะคะ ล้อกระทะสีเดิมนะคะ ดูสภาพยางดอกยางยังดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไปพร้อมกับตัวผานพรวนตัวนี้เลยค่ะ สภาพผานพรวนก็ใหม่มากๆนะคะ สภาพผานพรวนก็ใหม่มากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ช่วงท้ายรถนะคะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยดามเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเดินทางมาทดสอบระบบนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ หรือสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยๆแบบนี้น้อยชั่วโมงแบบนี้นะคะ สามารถจับจองออนไลน์ได้เลยโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สภาพห้องผู้โดยสารอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รถสีสันเดิมๆค่ะ สีสันเดิมๆ สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะลูกค้า รอยน็อตนี่ดูน็อต ไม่เคยขยับไม่เคย รอย น็อตไม่เคยถูกถอดเลยนะคะ รถสภาพนี้นะคะ กุ้งบอกเลยหายากมากๆสำหรับรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบระบบได้เลย หรือโทรมาที่ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ แอดไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ